สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาอยู่กับผมอาร์มณเดชน์กับเกม พี อาร์ เอส ดี ครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูกันนะผม โหลดตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ เป็นเกมที่บอกว่าเล่นหนุกมากผม แล้วก็ติดอยู่มากเลยช่วงนี้ ก็วันนี้ผมก็ยังอาบน้ำกับสัตว์เลี้ยงผมของผมนะผม ก็คือหมานี่เอง โอเค เดี๋ยวขอออกจากสายแป๊บหนึ่งผม โดยวันนี้ผมขอจะมารีวิวข้อมูลการเล่นคร่าวๆของผม แต่ก่อนอื่นมารีวิวบ้านผมก่อนผม เอาหมาจะนอน โอเค นอนไปครับผม ใช้เวลานานนิดหนึ่งผม โอเค ใช้เวลานี้รีวิวบ้านหน่อยผม เรามาเปิดที่ห้องแรกผม ห้องนอน ห้องนอนผมก็จะมีเตียงฟรีๆครับผมได้มา แล้วก็มีรูปภาพระเบิดนะผม ก็มีโปสเตอร์เกมรถแข่งแล้วก็เกมจรวด มีตู้ โต๊ะคอม เก้าอี้ พรมที่เหมือนกับสปินเนอร์ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าผม ต่อมาห้องที่สองผมห้องรับแขก ก็จะมีตู้ชั้นวางหนังสืออะไรต่างๆครับผม แล้วก็มีเก้าอี้สามตัวครับผม เอาไว้นั่งดูทีวี แล้วก็นี่คือโต๊ะทีวีครับผม แต่ผมมีทีวีอีกอันนะผม เป็นทีวีแบบวางไว้ตรงกำแพงครับผม แต่ก็ถ้าจะทำอย่างนั้นก็จะหันไปทางนู้นแทนนะผม ก็ว่าหันมาทางนี้ดีกว่า ผมก็เลยซื้อโต๊ะทีวีมานะครับ แล้วก็มีโต๊ะเอาไว้วางข้าวของ มีอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่มันก็จะเหมือนแบบกรอบอะไรสักอย่างเนี่ย ติดตั้งไว้ตรงผนังผม เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำกัน แล้วก็มีรูปภาพยูนิคอร์นกับระเบิดอีกอันนะผม ต่อมาก็เป็นห้องครัว มีโต๊ะเอาไว้ทำกับข้าว ผมก็ทำพวกแฮมเบอร์เกอร์ แล้วโต๊ะตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะผม สามารถเปิดน้ำได้ ต่อมาก็จะเป็น ไมโครเวฟผมเอาไว้อบป๊อปคอร์นนะครับ ต่อมาคือตู้เย็น มีของกินให้หมดสามอย่างผมก็จะมีนม ก็เป็นคัพเค้กไม่ก็โยเกิร์ต หรืออาจเป็นไอติมแบบถ้วยก็ไม่แน่ใจครับผม นมอีกแล้วมีอีกอันที่นะ ก็จะเป็นเค้กครับผม ตรงนี้ก็เป็นตู้แสบข้าวอะไรสักอย่างครับผม แล้วก็โต๊ะชามข้าวหมาครับผม อ้อลืมบอกไปว่าว่ามีเตียงหมาด้วย อยู่ตรงนี้ครับผม โอเค แล้วก็พรมเล็กน้อยผมรูป spinner มีรูปแบบอัน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำมีโถส้วมไฮเทคผม แบบสีส้มสามารถนั่งลงไปได้ กดได้ผมในเวลาคุณปลดทุกข์เสร็จ มีกระดาษทิชชู่ ตู้ที่เหมือนแบบเป็นที่อาบน้ำพวกฝักบัวผม แล้วก็มีผ้าม่านรูดปิด แล้วก็ที่แขวนผ้าอาบน้ำผม โอ้ เน็ตไม่ค่อยดี ก็กากากนิดหน่อยครับผม แล้วก็อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำหมา แล้วก็กระจกเป็นที่ล้างหน้าผม ตรงนี้ก็มีชามข้าวกับน้ำผม หมาหิวน้ำเหรอ แล้วหมาหายไปไหน อ้าว วาร์ปอยู่นี่แล้ว บางทีก็งงๆครับผม แต่ก็เรามาพูดเรื่องการปรับแต่งบ้านก่อนครับผม วิธีการปรับแต่งบ้านผมก็จะมี โอเค มา level up โอ้เวลสามแล้วตัวตัวใหญ่เท่านี้ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องหมาของผมก็มาพูดเรื่องการตกแต่งบ้านผม การตกแต่งบ้านของผมก็ทำการคลิกไปที่บ้าน ก็จะเป็นแบบนี้ผมสามารถปรับขยายหรืออย่างนี้ได้ผม ถ้าสูงสุดก็เป็นมุมมองจากด้านบน ถ้าใต้สุดก็เป็นมุมมองแบบนี้เลยครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่วางเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ เช่นพวกของในห้องนั่งเล่น ของในห้องครัว ของในห้องน้ำ ของในห้องนอน แล้วก็พวกของที่ไว้ประดับอารมณ์แบบงานปาร์ตี้อะไรสักอย่าง แล้วก็มีตรงผนัง พื้น พวกของเกี่ยวของหมา แล้วก็พวกของที่เหมือนไว้ทำเป็นพวกกำแพงหรืออะไรสักอย่าง ก็อันนี้ไม่แน่ใจผมไม่เคยลองใช้นะ แต่น่าใช้ทำกำแพงได้เช่นอันนี้ครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางด้านนอกบ้านผม ตรงนี้สามารถวางของได้ผม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องเล่น ก็สิ่งที่ผมน่าจะพอซื้อได้เป็นพวกปืนใหญ่มั้งผม คอยยิงอะไรออกมา แล้วก็มีพืชต้นไม้ แล้วก็สระน้ำอะไรพวกนี้ผมกดเป็นอันนี้จะเป็นส่วนเอาไว้ประดับสีประตู สีหลังคา แล้วก็สีตัวบ้านนะผม โอเค ก็ทำการกดออกครับผม ต่อมาคือหมาผม หมาเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณหาได้ตามร้านสัตว์เลี้ยงผม คุณสามารถถ้าใครเข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถได้สัตว์เลี้ยงใหม่ฟรีๆครับผม แต่ต้องใช้เวลาฟักนิดนึงครับผม ใช้เกือบหนึ่งวันเต็มๆครับผม ส่วนหมาเนี่ยก็สามารถอุ้มได้ผม ก็วางกดวางตรงนี้ แล้วก็สามารถลูบหัวได้ บางทีหมามันก็จะขอครับผม แบบให้กินน้ำ กินข้าวอะไรพวกนี้ครับผม ถ้าเราทำเนี่ยเวลหมาก็จะอัพครับผม โอเค ส่วนต่อมาก็จะเป็นอะไรดี ก็ไปนอกบ้านดีกว่าครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตาบ้านผม และตรงนี้ก็สามารถ ดูได้ผมว่าเรานั้นได้ยอด กดไลค์กี่ไลค์ของผมก็จะมีทั้งหมดสี่ไลค์ของผม ก็ให้ให้พูดตามจริงเนี่ยคือมีคนกดไลค์ให้ผมสามคนนะผม แต่อีกอันเนี่ยผมกดเองผมกดให้ตัวเองเลย เดี๋ยวจะปีนนะครับนี่เข้าบ้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบพวกขึ้นบ้านผม สามารถซื้อบ้านใหม่ๆได้ผม ก็จะมีบ้านตามนี้ ส่วนอันนี้ก็เหมือน เหมือนให้เติมผมสำหรับบ้านคิตตี้ ใครอยากเติมก็เติมมาเลย แฟนๆคลับคิตตี้อะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นโครงบ้านที่เราสามารถซื้อได้ผม อันนี้จะเป็นบ้านที่ผมเล็งซื้อต่ออยู่ผม ก็อันนี้อาจจะงงนิดหนึ่งเพราะว่า มันน่าจะมีห้องแบบที่สามารถทำอย่างอื่นได้ผม อันนี้คือบ้านที่ผมใช้อยู่ผม ก็มีห้องแค่นี้นะ แล้วพอถ้าซื้อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีบ้านแบบ สองสาม ชั้นนะผม เราน่าจะซื้อได้สูงสุดคือหลังนี้ครับผม ส่วนหลังอื่นๆก็เป็นหลังเติมแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรมากผม เราสามารถเข้าไปดูบ้านของคนอื่นได้ผม ถ้าชอบเนี่ยก็กดไลค์ผม โอเค ขอรูปหัวบ้านแป๊บ หัวหมาดิ ไม่ใช่หัวบ้าน เมื่อกี้พูดผิด ส่วนไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นที่บอกว่าในบ้านมีทั้งหมดกี่คนนะผม ไม่ใช่แบบคนอยู่นะ หมายถึงคนที่อยู่ในบ้านอ่ะ เออ ถ้าแบบเป็นคนเข้าแวะอยู่ก็จะมีสองคน ถ้าเราอยู่ในนั้นด้วยผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าได้ผม บางทีเจ้าของบ้านอาจจะโกรธเราเอาผม ผมเคยลองแล้ว โดนมาสองครั้งแล้วด้วย โอเค เรามาอยู่ตรงโทรศัพท์ผม อันแรกคือการแต่งตัวครับผม สามารถเลือกหน้าได้ผม ก็จะมีส่วนของ หน้า ทรงผมครับผม เสื้อ กางเกง หมวก หูฟัง ถุงมือ รองเท้า แว่นตา ผ้าปิดปาก แล้วก็จรวดหรือกระเป๋าผม อาจจะเป็นพวกปีกอะไรด้วยผม ก็ส่วนต่อมาผมก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง อันนี้ผมก็เพิ่งเข้าผม อ๋อ เราสามารถหาเครื่องแก่งตายผม อันนี้ก็เหมือนเป็นที่ดูสัตว์นะผม สามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ ก็จะมีแบบอัพเวลไปเรื่อยๆผม เวลหนึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลสามผม ก็หน้าตาประมาณนี้ผม ถ้าเราอัพได้เวลห้าน่าจะได้ร่างสุดท้ายผม อันนี้น่าจะเป็นเครื่องแต่งกายผมพวกหมวกอะไรแต่พูดถึงคำผม ยังไม่ซื้อตอนนี้แพงมากเลยตั้ง สองพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ย บางอันก็เป็นแบบหมวกแล้วที่เราใส่ได้ขายแล้วแค่สี่หรือห้าร้อยนี่เอง ตรงนี้ก็เหมือนให้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้ผม แต่ก็ต้องมาซื้อเอาวางเอาผม แต่ผมก็ขอไอ้หมาตัวเดียวก่อนแล้วกัน โอเค ก็ยังอยู่ที่โทรศัพท์ต่อ ผมกดออกทำไมเนี่ย ต่อมาก็เป็นพวกกลุ่มเพื่อนผม กลุ่มเพื่อนที่อยู่ในเกม ก็เดี๋ยว เหมือนจำได้มีอยู่นี่นะ ก็จะมาตรงนี้ผม ก็ส่วนใหญ่ผมไม่เคยขอใครผมก็จะมาขอเป็นเพื่อนผมเอง ก็ไม่รู้เพราะว่าชื่อดูเจ๋ง หรือว่าเพราะว่าเรานั้นแต่งชุดดูแนวดีครับผม ก็ส่วนชื่อที่ผมตั้งเนี่ยก็เป็นชื่ออาร์มณเดชน์นะผม ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษผมก็จะเป็นแบบนี้ครับผม search ใน Google มานะฮะ ส่วนต่อมาก็เป็นจุด พี ที เอส นะผม สามารถวาร์ปมาตรงนี้ได้ หรือวาร์ปกลับบ้านเราได้ผม เดี๋ยวขอวาร์ปไปตรงนี้ก่อนนะผม โอเค ส่วนต่อมาก็เป็น YouTube ผม เหมือนเอาไว้ดูข้อมูลเกมนะฮะ ผม ต่อมาก็เป็นแบบพวกการอะไรแบบนั้นนะผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนะ ก็ลองเข้าเช็คดูนิดหน่อยผม ตรงนี้ก็เป็นกล้องผม สามารถถ่ายเซลฟี่ อันนี้ก็เป็นส่วนของการตั้งค่าอะไรแบบนี้ผม อันนี้สามารถปรับมุมกล้องเพื่อเป็นมุมถ่ายนี้ผม เช่นถ่ายหมาอย่างเงี้ย ก็ส่วนต่อมาผมก็เป็นแบบพวก Facebook ผม หรือ Instagram สามารถถ่ายแล้วก็โพสต์ลงไปครับผม คุณสามารถถ่ายกับเพื่อนหรือถ่ายกับอะไรก็ได้ครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะถ่ายแบบเดี่ยวๆ อ๋อ อันนี้กดเป็นกดเข้า Instagram หรืออะไรเนี่ย เอาเข้าผิด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านก็ไม่รู้ผม ผม อันนี้ก็เอาไว้ search หาเหมือนหา Instagram ของคนอื่นๆอะไรแบบนี้ผม อันนี้ก็เป็น Instagram ของผม ผมก็ไม่รู้เรียกอะไรเนี่ย เรียกว่า Instagram แล้วกัน แต่แต่ออกเสียงผิดเหรอเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะผม ก็โพสต์ไว้เท่านี้ผม ส่วนตรงนี้ก็มีแบบเซฟโพสอะไรหรือว่าลบผม ก็ถ้าภาพไหนผมก็อยากจะลบก็ลบเอาผม คุณสามารถถ่ายรูปแล้วก็สามารถโพสต์ลงไปนี้ได้ แต่มีข้อจำกัดเรื่องหนึ่งของผมก็คือ คุณจะสามารถโพสต์ได้ครั้งหนึ่งได้เพียงแค่ห้าภาพเท่านั้นนะผม ถ้าคุณอยากโพสต์อีกก็ต้องรอพรุ่งนี้ไปแล้วกันนะฮะ ส่วนต่อมาก็เป็นทางบ้านนะผม ก็แบบเมื่อกี้ผมซื้อบ้านก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ ต่อมาก็เป็นพี่การปรับปรุงครับผม ก็ไว้ปรับปรุงหรืออะไรต่างๆ ทางจุดนี้ผมก็ขอบอกเลยกันนะผมว่าถ้าใครนั้นอยากจะเปลี่ยนชื่อของคุณนะผม คุณก็สามารถกดมาตรงนี้ได้ผม ตรงนี้ ตรงที่เขียวๆแล้วก็ให้เสียสามสิบผม โดยให้เอาตามจริงเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้หนึ่งครั้งแบบฟรีๆครับผม ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอีก คุณก็ต้องเสียเพชรเอาผม ผมผมก็เคยเปลี่ยนครั้งหนึ่งผมเพราะครั้งนั้นเนี่ย ผมตั้งชื่อแบบมั่วๆอยู่ผม แต่ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นอาร์มณเดชน์เวอร์ชันภาษาอังกฤษผม ก็เป็นวิธีที่ดีครับผม โอเคก็แค่นี้ผมสำหรับข้อมูลถือมือถือ ก็ นั่นก็ทำคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผม ส่วนข้อมูลอื่นๆนั้นก็ เดี๋ยวค่อยทำคราวหลังผมอย่างเช่นข้อมูลแบบพวก ร้านค้าตรงนี้แต่ละต่างผม หรือจะเป็นวิธีหาตังค์นะฮะ ก็เอาไว้แค่นี้กันนะผม ก็ สวัสดีครับ